อัปเดตสินค้าของดีเยี่ยมแทรกเตอร์ให้ดูนะครับคุณลูกค้าหลายท่านมองหารถแทรกเตอร์อยู่นะครับแต่ไม่รู้จะซื้อที่ไหนนะครับแนะนำมาเลยนะครับรถแทรกเตอร์มือสองมากที่สุดในจังหวัดเลยนะครับแนะนำมาเลยนะครับดีเยี่ยมแทรกเตอร์นะครับ เรามีแทรกเตอร์มือสองสวยๆรอลูกค้าอยู่เยอะมากนะครับลูกค้าหลายท่านมองหาคูโบต้ามองหาไอสกิมองหายันมานะครับไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนครับดีเยี่ยมแทรกเตอร์จังหวัดเลยนะครับเรามีแทรกเตอร์สวยๆไว้รอลูกค้าอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูนะครับ หลายท่านไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนก็ มาเลยนะครับดีเยี่ยมแทรกเตอร์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับไอสกิครับ540นะครับไอสกิ540ครับสวยๆงามๆเลยนะครับไม่มีถลอกไม่หมดนะครับเพิ่งมาถึงนะครับ2คันนะครับคุณลูกค้า 330,000 340,000นะครับ ราคานี้แถมผานไถหลังให้พร้อมนะครับคุณลูกค้า 330,000 340,000นะครับ สนใจไอสกิครับไอสกิไม่น้อยสวยๆเดิมๆไม่เคยแกะไม่เคยซ่อมนะครับ มีมา2คันนะครับคุณลูกค้า 330,000 กับ 340,000นะครับ แนะนำเลยสนใจก็เข้ามาทดสอบเข้ามาดูนะครับไอสกิเป็นขนาด40แรงนะครับคุณลูกค้าเหมือนคูโบต้าเหมือนยันมานะครับ แต่ราคามือสองที่เราจะขายให้ท่านนะครับเป็นราคาที่ ถูกกว่าคูโบต้าค่อนข้างเยอะนะครับคุณลูกค้า ลูกค้าสนใจก็ราคาตามนี้เลยนะครับ ต่อด้วย คูโบต้าเลยนะครับคุณลูกค้าคูโบต้านะครับ มีให้เลือกเยอะอยู่นะครับคุณลูกค้า40แรงเรามีอยู่10คันนะครับคุณลูกค้า40แรงเรามีอยู่10คันนะครับ ราคา 425,000 นะครับ คันนี้เลยนะครับ 425,000 435,000 445,000นะครับลูกค้ามีอยู่3ราคานะครับ 425,000 430,000 แล้วก็ 440,000นะครับมีอยู่3ราคานะครับคุณลูกค้า แจ้งลูกค้าให้ทราบเลยนะครับราคาที่แจ้งเข้าไปนะครับเป็นราคาที่เราตรวจเช็คให้นะครับเก็บงานให้ใส่ท่อไอเสียเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอากาศกรองอากาศ สายพานพัดลมเช็ครวมๆให้หมดแล้วนะครับลูกค้า ถ้าท่านจะซื้อแบบตามสภาพนะครับซื้อแบบตามสภาพเอาไปเก็บงานเองนะครับก็มีส่วนลดให้เป็นหมื่นเลยนะครับคุณลูกค้า มีส่วนลดให้เป็นหมื่นเลยนะครับแต่ทุกวันนี้ลูกค้าก็ชอบให้เราเก็บงานให้นะครับทำให้สวยๆให้นะครับ ก็เข้ามาเลือกเข้ามาคุยกันดูนะครับว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะครับ ยันมานะครับ ยันมา39 แรงนะครับ39 แรงก็ 350,000 ถึง 390,000 นะครับคุณลูกค้า 350,000 ถึง 390,000 นะครับ ก็เข้ามาเลือกเข้ามาชมกันนะครับ ลูกค้าผมจะพูดรวมๆนะครับลูกค้า <laughs> จะไม่เหมือนที่อื่นนะครับ จะพูดรวมๆแต่รถทุกคันใช้ได้นะครับ ลูกค้าใช้ได้เครื่องดีเกียร์ดีใช้งานน้อยทุกคันนะครับ แต่ผมก็จะแจ้งลูกค้ารวมๆไปนะครับว่ารถเราราคายังไงสภาพยังไงนะครับ สุดท้ายอยู่ที่ลูกค้านะครับจะเข้ามาเลือกนะครับ ต้องเข้ามาเลือกต้องมาทดลองขับนะครับ เราชอบคันไหนเราก็อุดหนุนคันนั้นนะครับ คุณลูกค้า ยันมา51แรงนะครับ ยันมา51แรงก็จะมีทั้งตัวเก่าตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ตัวล่าสุดก็ 625,000 นะครับ ส่วนตัวแมนยูก็ 480,000 400,000 คันนี้ 475,000 นะครับ ตัวนี้ 490,000 นะครับ ลูกค้า ก็ มีเหลือไม่เยอะมากนะครับ รถแทรกเตอร์ช่วงนี้ ราคาปรับขึ้นเยอะนะครับ คุณลูกค้า ราคาปรับขึ้นเยอะนะครับ คันไหนที่พอมีในสต็อกก็ขายราคาเดิมให้ลูกค้านะครับ สนใจรุ่นไหนก็ถามเข้ามาก่อนนะครับ ก่อนมาดูรถนะครับ 087-2244023 นะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์อำเภอนาด้วงจังหวัดเลยนะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์มือ 2 ก็ค่อยโทรเข้ามานะครับ ยินดีรับสายทุกท่านนะครับสวัสดีครับ